สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ผมกิติเดชครับ บ้านสวนเกษตรแสนสุข มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยเด้อครับเด้อ กล้วยคาเวนดิชครับ กล้วยคาเวนดิชครับ กล้วยอีกสายพันธุ์หนึ่ง ปลูกไว้สลับกันไปครับ ผมปลูกสลับกันไป ทั้งหอมทองแน่ คาเวนดิชแน่ครับ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่ามันเป็นจั่งใด หากพี่น้องคิดอยากปลูกนำ หน่วยงามปานใด อันนี้ครับ กล้วยหอมคาเวนดิชครับ อันนี้ผมขอพันธุ์เขามาปลูก ยังบ่มีหลายต้นครับ ยังขยายบ่ทันได้หลายต้นครับ ออกหวีเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ หลายๆ หวีพอสมควรครับ ถึงจะบ่ 10 หวี 20 หวีคือเพิ่นก็เอาส่ำนี้ก็พอครับ ส่ำนี้ก็พอ ผมพอใจแล้วครับ ส่ำนี้ ได้อยู่ประมาณ 7 หวีครับ 7 หวี ผมนับเบิ่งแล้วแต่ละหวี อย่างหวีต้นๆ นี่ผมนับเบิ่งแล้วได้อยู่ประมาณ 20 กว่าหน่วยครับ ก็ถือว่าบ่ขี้ร้าย พี่น้องถือว่าบ่ขี้ร้ายนะครับ 20 กว่าหน่วย แล้วก็ทั้งหมดนี่ก็ 7 หวี ส่วนล่างๆ มาก็สิประมาณ 20 นี่ล่ะ ก็ประมาณ 20 หน่วย เพิ่งตัดปลีไปบางมื้อสองมื้อครับ ต้นบ่สูงนะครับเด้อพี่น้อง ต้นบ่สูง หวีนี่อยู่ส่ำเพียงหน้าอกผม อยู่เครือมันนี่ส่ำหน้าอกผม ต้นก็ถือว่าบ่ใหญ่ปานใดครับ ต้นก็ถือว่าบ่ใหญ่ปานใด อันนี้ครับ แต่ว่ากล้วยคาเวนดิชนี่ ผมปลูกเปรียบเทียบกันแล้วกับกล้วยหอมทองนี่ก็ผมว่าถือว่าแข็งแรงดีกว่าหอมทองเด้อพี่น้องเด้อ ตามที่ผมปลูกนะ แต่ว่าถ้าพี่น้องปลูก แต่ละสวนอาจจะบ่คือกัน แต่ว่าสวนผมนี่คือคาเวนดิชนี่จะต้นใหญ่กว่า แล้วก็แข็งแรงทนกว่ากันนะ บ่ล้มง่าย บ่หักง่าย ส่วนกล้วยหอมทองของผมนี่ อยู่สวนผมนี่หักแล้วครับ ส่วนมากก็หักเด้อพี่น้อง <laughs> ถ้าลมมานี่หักคืออ่อนแอนะ เขาบอกง่ายๆ ว่าอ่อนแอครับพี่น้อง อ่อนแอ อันนี้คือลำต้นเขาจะใหญ่ ก็คือได้ลำต้นอวบใหญ่ ก็เลยรับน้ำหนัก รับลมได้ดีพอสมควร แต่ว่าก็ต้องค้ำคือเก่านะครับ เพราะว่าเพิ่นออกหวีมาหลาย ก็ต้องค้ำคือเก่า ตัวนี้ก็ขยายออกมาจากต้นแม่มันใกล้ๆ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นแม่มัน อันนี้ครับ นี่คือต้นแม่มัน ผมมาลงไว้ บ่ แตกเต็มหนึ่งครับ ยิ่งถืกฝนถืกน้ำ ยิ่งแตกออกหลาย เดี๋ยวผมจะขยายต่อไปอยู่ครับนี่ หาหม่องขยายไปเรื่อยๆ อันนี้คือต้นแม่มัน ผมก็ขยายเอานำจั่งซี้แหละครับ ขอพันธุ์เพิ่นมา เพิ่นให้มา ผมก็ พอมันแตกหน่อมา ผมก็ขยาย อันนี้ก็แม่นครับ นี่ก็แม่น ก็คือปลูกเรียงกันนี่แหละ ผมก็ปลูกเรียงกันไว้ ทั้งคาเวนดิช ทั้งกล้วยหอมทอง เห็นว่าอยู่ใกล้ๆ กัน อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ อาศัยฮ่มนำกันครับ อันนี้คาเวนดิชออกเครือแล้ว ของผม สวนผมนี่จะบ่ได้ออกแบบพร้อมกันเบิดทุกต้นนะครับเด้อ เพราะว่าผมปลูกนี่บ่ได้เฮ็ดแบบเพิ่นน่ะนะ แบบว่าเป็นสวนปลูกทีเดียวเทื่อละ 50 ต้น 100 ต้นพร้อมกันน่ะนะ อันนั้นเพิ่นอาจจะได้ผลผลิตคือได้เครือได้พร้อมกัน ส่งตลาดแต่เทื่อก็ได้เป็นคันรถพุ้นล่ะ เพราะว่าอายุเขาก็คือ 8 เดือนถึง 9 เดือนก็ออกปลีแล้วนะครับ แต่ของผมก็คือปลูกไปเรื่อยๆ ว่างหม่องใด มีหม่องว่างก็ปลูกไป แตกหน่อออกมาตัวใดก็แยกออกไปปลูก ก็ปลูกแล้วแต่เดือน แล้วแต่ปี แล้วแต่จังหวะปลูกนะ มันก็เลยกลายเป็นว่าของผมบ่ได้ออกพร้อมกันหมดเลย ก็ทยอยออก รุ่นนี้อาจจะออกสองเครือ ต่อไปอาจจะออกเครือเดียว จั่งซั้นนะครับ ถ้าเป็นแบบเอาไปขายตลาดก็คือบ่ทันตลาดเขาหรอก เพราะว่ามันออกบ่หลายพร้อมกันน่ะนะ เพราะว่าผมปลูกแบบคือคล้ายๆ ว่าเดือนมันบ่พร้อมกัน ระยะเวลาการออกปลีบ่พร้อมกัน กล้วยหอมทองก็คือกันครับ ก็ปลูกแบบเอาแต่สิปลูกคือปลูกไป มีหม่องว่างก็สับหน่อออกไปปลูก มันก็เลยออกปลีออกหวีบ่พร้อมกัน นี่คือต้นนี้เห็นบ่ครับ นี่ผมก็เอาหน่อมันออกมาปลูก แยกหน่อมาปลูก อันนี้ก็บ่ทันเห็นบ่ ต่อไปก็เป็นรุ่นนี้ที่นี่ มันก็บ่ทันกัน ถ้าจะปลูกแบบค้าขายแบบหลายๆ หวี ส่งหลายๆ หวีก็บ่ทันหรอกครับผม เดี๋ยวบัดทีนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วยหอมทองครับ นี่เด้อครับ กล้วยหอมทองอยู่ตรงหน้าผมนี่สองต้น เห็นบ่ ต้นต่ำๆ ปลูกในสวนหม่องเดียวกันนะ น้ำก็มาจากแหล่งเดียวกัน ปุ๋ยต่างๆ ปุ๋ยคอกอิหยังก็ใส่คือกันหมดครับ เห็นบ่ครับ มันก็จะแตกต่างกันคือลำต้น เลี้ยงมาแบบเดียวกัน แต่ว่าการเจริญเติบโต ความสมบูรณ์บ่คือกันครับ อันนี้กล้วยหอมทองครับ นี่หอมทองเด้อครับเด้อนี่ เห็นบ่ครับ ผมจะเอาให้เบิ่ง มันจะมีความแตกต่างอยู่นะ อันนี้คือสวนผมนะครับ แต่สวนผู้อื่นผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด สวนผมนี่ว่าลำน้อยครับ ลำน้อย ลำน้อยว่าลมมาแฮงๆนี่ ลมมาแฮงๆนี่ ล้มครับ แล้วก็หักเคิ่ง เบิ่งติล่ะพี่น้อง อันนี้เบิ่งนะครับนี่ ผมจะเอาให้เบิ่งเลย เห็นบ่ ลมมาขนาดไม้ค้ำ เห็นบ่ ไม้ค้ำ หลุดออกจากไม้ค้ำเลย เห็นบ่ โค้งเลย มีแต่สิล้ม มีแต่สิหัก อันนี้คือกล้วยหอมทองของผม ที่ผมว่า คือมันอ่อนแอครับ ต้นสูงชะลูดขึ้นไป เตรียมจะสิหักนี่ ผมจะค้ำไว้อีกแล้วนี่ เตรียมจะหักแล้วครับ ถ้าลมมานี่หักอีก ต้นนี้เห็นบ่ ขนาดต่ำๆนี่ เห็นบ่ครับ อันนี้หักแล้ว หักแล้วก็ต้องตัดครับ นี่ ตัดเอาขึ้นมาอีก อันนี้คือผมจะเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งนะ คลิปนี้ว่าคาเวนดิชกับหอมทอง มันก็จะแตกต่างกันอยู่ มาเบิ่งเด้อบัดทีนี้ ปลีแตกต่างเด้อ เห็นบ่ กำลังออกปลีเด้อพี่น้อง เห็นบ่ ถึงเดือนเขาก็จะออกปลี แทงปลีออกมาแล้ว ปลีบ่ใหญ่ ปลีบ่ใหญ่ก็ ปลีก็บ่หลายครับ เห็นบ่ บางเทื่อลมมานี่ ถ้าบ่มาดูแล ถ้าบ่เบิ่งนี่ หักถิ่มซื่อๆก็บ่ได้กินหน่วยซ้ำ นี่ เห็นบ่ ปลีกำลังออก เพราะว่าถึงครบเดือนเพิ่น เพิ่นก็ออก ต้นมันใหญ่ก็ต้องออก สี่หวี ห้าหวี สามหวีก็ยังมี สวนผม <laughs> สามหวีก็ยังมีครับพี่น้อง นี่กำลังออกปลีครับนี่ หอมทอง ขนาดรุ่นนี้ก็ยังเห็นบ่ครับ ก็ยังต้องดามไว้เลย เพราะฉะนั้นโน้มหมดครับ ผมมาเบิ่งนี่โน้มเกือบทุกต้นเลย ตอนนี้ดามแบบเสาต้นเดียวครับ ก็พอเอาไหว เพราะว่าต้นยังบ่สูงปานใด ดามต้นเดียวครับ ถ้างั้นบ่อยู่ครับ ล้มคือกัน เอา มื้อนี้ผมก็มาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งระหว่างกล้วยหอมคาเวนดิชกับกล้วยหอมทอง ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ ว่าของผมนี่ สวนผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ งวดนี้ก็คือมีเครือเนี่ยให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ครับผม อ่ะ มื้อนี้ก็คงจะฝากต้อนพี่น้องเพียงแค่นี้ครับ ไว้คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่อีกครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามา บ้านสวนเกษตรแสนสุข มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ